สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตข่าวประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ข่าวในวันนี้เป็นเรื่องของเงินประกันสังคม ที่มีข่าวว่าจะมีงบประมาณที่กำลังจะหมดลงนะคะ โดยที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องของที่ประชุมสภาหรือว่าทางภาครัฐบาลเนี่ย เขาจะมีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างไรค่ะ และเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ ที่ว่าจะมีแนวโน้มไปทางไหนอย่างไร ก็ติดตามฟังได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของประกันสังคมค่ะ ซึ่งก็มีข้อมูลล่าสุดจากทาง ซี เอ็น บี ซี นะคะ ในรายงานข่าวเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้มีการรายงานว่าเงิน Social Security นะคะ หรือว่าเงินในระบบตอนนี้เนี่ยกำลังจะหมดลง พร้อมทั้งยังจะมีการลดการจ่ายเงินเกษียณ และเพิ่มค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุ โดยทั้งนี้นะคะก็จะมีเงิน Social Security ที่เขาจะจ่ายผลประโยชน์นะคะ ไปจนถึงปี สองพันสามสิบสาม นะคะ นับจากนี้ก็ สิบสอง ปีค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นเงินของ Disability นะคะ หรือว่าผู้ทุพพลภาพค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีเงินที่สนับสนุนอย่างเพียงพออยู่นะคะ แล้วก็จะจ่ายไปจนถึงปี สองพันห้าสิบเจ็ด นะคะ ถ้านับจากนี้ก็จะมีอายุอีก สามสิบหก ปีค่ะ ตามรายงานข่าวนะคะ ในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้มีการแถลงข่าวว่าจำนวนของผู้ที่เสียชีวิตในวัยเกษียณนะคะ สูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งก็มีผลในการลดต้นทุนของโครงการนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่คาดไว้จากที่ผ่านมานะคะ ในการระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้ผู้คนเนี่ยเลือกที่จะเกษียณอายุเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เงินของทั้งสองส่วนนี้นะคะ ได้รับผลกระทบอย่างมากรวมถึงภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยของปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย โดยกระทรวงการคลังนะคะ เขาก็ได้กล่าวว่าผลกระทบจากการจ้างงาน แล้วก็อัตราดอกเบี้ย รายได้ แล้วก็ จี ดี พี ทั้งหมดเนี่ย ส่งผลต่อแนวโน้มในอนาคตค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในรูปแบบของเงินเกษียณเนี่ยก็จะหมดลงในปี สองพันสามสิบสาม เนื่องมาจากผลกระทบทั้งหมดนะคะ จึงต้องมาดูทางรัฐสภานะคะ ว่าจะมีมาตรการดำเนินการใดๆในการแก้ปัญหาเหล่านี้ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประกันสังคมเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาที่เกี่ยวกับ Baby Boomer นะคะ ที่ทำให้มีการจ่ายเงิน Social Security ออกมากกว่าคนจ่ายเข้า และก็อีกหลายพันคนนะคะ ที่เกษียณอายุในทุกวันนี้ค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามีการนำเงินออกจากกองทุนประกันสังคมนะคะ เพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะไม่นำกลับเข้าไปใช้อีกนะคะ ส่วนวิธีการที่ทางรัฐบาลเขาจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินประกันสังคมนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยในยุคของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เขาจะมีการใส่เงินเข้าไปในแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจ สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็แพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจอันสุดท้ายนะคะของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยที่มีงบประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย สองแพ็กเกจนี้นะคะก็รวมกันเกือบ สี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นก็คือสิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็เป็นการผ่านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วยการใส่เงินเข้าไปไม่กี่ล้านนะคะ เพื่อที่จะเข้ากองทุนประกันสังคม แล้วก็เป็นการออมเงินประกันสังคมในระยะสั้นค่ะ แล้วก็ยังมีอีกทางหนึ่งนะคะที่เขาจะทำก็คือการเปลี่ยนวิถีการประกันสังคม นั่นหมายความว่าทางรัฐนะคะอาจจะเพิ่มสวัสดิการการประกันสังคมสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าเขาจะเพิ่มได้อย่างไร ในส่วนนี้นะคะเราจะยกตัวอย่างอย่างเช่นรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะเขามีการเพิ่มเงิน หกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าบางครอบครัวนะคะจะได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ แล้วก็รวมไปถึงภาษีเด็กนะคะที่มีการแจกจ่ายกันไปแล้วในรอบที่ผ่านมาเนี่ย เรียกได้ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือสิ่งที่รัฐบาลสามารถเปลี่ยนวิถีของประกันสังคม ด้วยการที่จะทำให้ประชาชนได้รับเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจ ในการที่รัฐบาลเขาพยายามที่จะเปลี่ยนสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในงบประมาณเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการเปลี่ยนจากการขาดงบประมาณไปเป็นส่วนเกินของงบประมาณแทนค่ะ ก็เหมือนกับการใช้เงินน้อยในส่วนของประกันสังคม แล้วก็ไปเพิ่มเงินมากในส่วนของทางภาครัฐบาล ซึ่งเราจะเห็นได้จากข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ในที่ประชุมสภาเนี่ยเขาได้มีการนำเสนอในเรื่องของผลประโยชน์รายเดือนนะคะ ให้กับประชาชนคนละ สองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับประกันสังคม โดยจะเพิ่มไปจนถึงปี สองห้าหกสี่ หรือว่าอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ และข้อเสนอทั้งหมดนี้เนี่ยก็มาจากชัคชูเมอร์นะคะผู้นำเสียงข้างมาก แล้วก็อลิซาเบธวอร์เรนนะคะ รอนไวเดน แผนก็คือเขาจะมีการจัดหาเงินเพิ่มราวๆ สี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ให้แก่ชาวอเมริกัน หกสิบ ล้านคนในช่วงเวลา สอง ปี รวมถึงผู้ที่ทำเงินได้มากกว่า สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ จะต้องเสียภาษี Medicare สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุมาจากกองทุนประกันสังคมนะคะกำลังจะหมดงบประมาณลง แล้วก็อาจจะหมดในเวลาไม่ถึง ยี่สิบ ปี ถ้าหากว่าเรื่องนี้นะคะไม่สามารถผ่านบิลไปได้นะคะ ปัญหาเรื่องของเงินเกษียณของทุกคนเนี่ย ก็คงต้องอยู่ที่ประชาชนนะคะ ควรที่จะเก็บเงินออม แล้วก็อย่าหวังพึ่งแต่เงินของทางภาครัฐบาล หรือว่ากองทุนประกันสังคมค่ะ โดยอาจจะเป็นการเคลมเงินให้ช้าที่สุดนะคะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดในการได้รับเงินเกษียณอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ คราวนี้เราไปดูกันถึงเรื่องของส่วนอื่นๆในแพ็กเกจ สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเขาก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการที่จะลดราคาหรือว่าตัดเงินของแพ็กเกจนี้ลงไปนะคะ แต่ว่าทางพรรคเดโมแครตเองเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะลดราคาลงค่ะ โดยที่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำนอกเหนือจากการสร้างถนนสร้างสะพานอินเทอร์เน็ตแล้วก็อื่นๆทั้งหมดนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาในด้านอื่นๆ แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ของประชาชนที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้รอนไวเดนนะคะ ซึ่งเป็นประธานกรรมการการเงินของวุฒิสภาเนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่าเขาจะพยายามวางมาตรการภาษีแล้วก็บทลงโทษธุรกิจนะคะ ที่พยายามจะหลีกเลี่ยงภาษีในส่วนนี้ด้วย ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยรอนไวเดนเนี่ยเขาก็ได้มีการผลักดันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ ที่เราได้อธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้ในหัวข้อเรื่องโครงการบ้านของคนที่มีรายได้น้อยค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่เข้าใจในส่วนนี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ตามข่าวมานะคะ ก็อยากจะบอกว่ามีความมั่นใจว่าชาวอเมริกัน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคนนะคะ จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในรอบที่สี่นี้แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันจากทางเดโมแครตบางท่านนะคะ แล้วก็คนอเมริกันอีก ยี่สิบห้า ล้านคนเนี่ยเขาก็ต้องการแล้วก็รอคอยเงินส่วนนี้ ซึ่งเราก็ได้เห็นว่าทางเบอร์นี แซนเดอร์สนะคะ เขาก็พยายามที่จะสื่อว่าในแพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งต่อไปเนี่ย เขาจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างงานอย่างมากนะคะ และแซนเดอร์สเองเนี่ยเขาก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่พูดคุยในเรื่องของพลังงานสีเขียว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศมากกว่าค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ทางแซนเดอร์สเองเนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลานะคะในการที่จะตรวจสอบขจัดช่องโหว่นะคะ ทางภาษีบางส่วนที่เป็นตัวช่วยเหลือครอบครัวชาวอเมริกันที่ร่ำรวยในขณะนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในแพ็กเกจ สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อีกทั้งนะคะทางเบอร์นี แซนเดอร์สเองเนี่ยเขาก็ยังจะตรวจสอบในเรื่องของโครงการบรรเทาทุกข์ด้านสาธารณูปโภคนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องของค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าจำนองค่าอาหารที่คิดว่ามีความจำเป็นแล้วก็หวังว่าจะอยู่ในแพ็กเกจ สามจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนี้อีกด้วยค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของเงินประกันสังคมนะคะ แล้วก็เรื่องของการอัปเดตในที่ประชุมสภาใน สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ